คิวมันฟาดเอาเนี่ยมันมาสิ เอาเมียไว้มันเอา มันจัดก้อย
ไม่มึงเห็นเกลือบ่ไหม
ลาบเลือดสดๆโอ้
สองคนเลยถามหาเกลือ
เกียร์เกียร์
ว่าหันเอาพึ่งกับมาถามหาเกลือ
พึ่งเห็นมีเกียร์บ่พึ่ง เกียร์เกียร์
ถามหา
เลือดครับ
ถามพึ่งเลย
ครับ
นี่
ได้โต๊ะนี่เกียร์สด
ไม่มาแต่ขอนแก่นมื้อนั้นซื้อเกลือมา
ของแท้ของแท้
เอาถุงละ50
วันนี้
ครับเอาเจ้าย่างตลาดนะ
ท่านี่ก้อยปลามันท่านี่ก้อยงัวท่านี่ก้อย
โอ้ย
ก้อยปลามันโอ้ปลานิ่น
ปกติบ่คือกันบ่ใครเจ้าผู้ใดใครเจ้าชื่อคือหัวปลานิ่นเป็นจังไดปลานิ่น
เออ นี่ปลานิ่นเบื้องหนังอ่ะเบื้องหนังอ่ะสังเกตอันนี้ปลาตะเพียนนี่หนังแบบนี้
ขนังอันนั้นเห็นเป็นจังได
หนังอันนั้นเป็นฮูฮู
ผู้ใดซื้อเขาก็ถามสิเฮ้ย
เออ
ไข่ด้วยเนาะ
ตะก้อยแซ่บว่ะ
ไอ้ขันใส่หมูแดงน้ำเด้อนี่
ใส่หมูแดงพร้อม อันนี้ต้ม
ต้ม
อันนี้จัดไปต้มนี่โอ้ไข่ ร่างไข่เลย ต้มไข่ใส่หัวปลา ไข่ปลานิ่น โอ้ยแต่แซ่บ แซ่บคักมื้อนี้ แซ่บอีกแล้ว มานี่เผา ปลาเผาตัวนี้ปลานิ่น โอ้ปลาคอก็มีบัด
ตำบักหุ่ง
ใส่กับตำหุ่งบ่บัดนี้ โอ้ปลาเผาแต่แซ่บ ไม่ใช่แซ่บๆมื้อนี้ทั้งก้อยงัว ทั้งก้อยปลาทั้งปลาเผา
คือจังหลาย
อันนี้มะม่วงสุก โอ้กำลังสุกงาม
มะม่วงพันธุ์นั่นม่วงมันอยู่เด้
ๆมองมันพร้อมบ่นี่
ครับ
อันนี้มะม่วง
ม่วงไข่เดี๋ยว
บรรยากาศด้านนอก มื้อนี้กินก้อยปลาก้อยเนื้อ ปลาย่างปลาเผา คลิปนี้เบิ่งทำนี้แล้วพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ